สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศอิสราเอลก็ผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ในหลายๆพื้นที่ก็ยังไม่สงบนะครับ แต่ว่าก็ผมประเมินสถานการณ์นะครับ ผมอยู่ทางภาคเหนือของอิสราเอล วันนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆครับ ดีขึ้นยังไงก็คือว่าก็ยังมีการปะทะกันอยู่ในบางจุดนะครับ ทางภาคเหนือของอิสราเอลของผมอยู่ก็คืออยู่ติดกับชายแดนเลบานอน ใกล้ๆกับเลบานอนนะครับ ห่างกันไม่กี่กิโลนะครับ แล้วก็การปะทะกันก็มีในแต่ละวันก็จะมีการยิงปะทะกันบ้างครับ แต่ว่าเท่าที่ดูสถานการณ์ก็คือน่าจะไม่รุนแรงไปมากกว่านี้ มีแนวโน้มว่าประมาณสักอีกสักสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์ ไม่เกินหนึ่งเดือนครับ เหตุการณ์ก็น่าจะสงบเป็นปกติ หวังว่านะครับ หวังว่าจะไม่มีความรุนแรงไปมากกว่านี้ ซึ่งในแต่ละวันผมก็ยังไปทำงานเป็นปกติครับ ตอนนี้ผมที่ผมทำงานอยู่ก็เป็นสวนอะโวคาโด ปกติจะมีคนไทยที่ทำงานในสวนอะโวคาโดอยู่ประมาณสามคนครับ แต่ว่าเพื่อนผมก็กลับบ้านแล้วหนึ่งคน แล้วก็พี่โจก็ย้ายงานนะครับ ที่เหลือในแคมป์งานผมก็ยังมีสวนกล้วยครับ บางคนก็มาช่วยงานอยู่ แล้วก็สองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ในแต่ละวันก็บางวันก็จะมีจิตอาสาที่ประเทศอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาที่ทำงานบนหมู่บ้าน หรือว่าคนที่ไม่ได้ไปทำการรบ ก็จะมาช่วยเก็บอะโวคาโดครับ บางวันก็จะเป็นพวกที่ทำงานที่โรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือว่าแพทย์พยาบาลต่างๆนะครับ มาช่วยเก็บอะโวคาโด ซึ่งแคมป์งานที่ผมอยู่หรือว่าที่ทำงานผมอยู่เป็นคิบบูธครับ คิบบูธก็คือว่าคล้ายๆลักษณะของรัฐบาลในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีคนมาช่วยเหลือกัน ซึ่งสวนอะโวคาโดที่ผมทำงานอยู่ก็ประมาณ สามพัน ไร่ครับ สามพัน ไร่ก็ตอนนี้ก็เก็บอะโวคาโดอยู่ก็คือมีพันธุ์ฮัสครับ แล้วก็เอติงเกล สองชนิดนี้นะครับ ส่งขายทุกๆวัน ก็ได้จิตอาสาจากประเทศอิสราเอลครับ มาช่วยถือว่าดีมากๆเลยครับ ผมก็อัปเดตสถานการณ์ ทีนี้ก็จะมีเท่าที่ดูนะครับ ในกลุ่มหรือว่าถามสอบถามเพื่อนต่างๆ ตอนนี้เหตุการณ์ในหลายจุดที่อิสราเอลก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มันก็ยังมีการปะทะกันนั่นแหละครับ แต่ว่าเรามองว่าคนที่อยู่ที่นี่นะครับ เขาก็เริ่มมันไม่เชิงว่าชินครับ แต่ว่าก็ยังทำงานได้เป็นปกติ แล้วก็ดำเนินต่อไปได้นะครับ ก็หวังว่าให้สถานการณ์นี้สงบโดยเร็วครับ แล้วก็ช่วงนี้ของอิสราเอลนะครับ ก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝนบวกกับหน้าหนาวด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือว่าฝนตก แล้วก็อากาศก็จะเริ่มหนาวด้วย พี่น้องแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะตอนนี้นะครับ ประมาณ สองหมื่น คนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว ก็ให้เตรียมตัวด้วยครับ เพราะว่าทางภาคเหนือของอิสราเอลนี่จะมีฝนตกครับ แล้วก็ยังต้องทำงานอยู่ วันนี้ตอนเช้านะครับ ผมวันศุกร์ผมทำงานสี่ชั่วโมงครับ ฝนก็ตกประมาณ ลินลินครับ ตกก็ทำงานต่อไป ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจเข้ามา ให้ผมเอ่อและก็เพื่อนๆทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ก็หวังว่า คอนเทนต์หรือว่าคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายทอด ไป ยัง Facebook หรือว่าใน YouTube นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ คนที่ได้รับชมไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ